โอ้ยมันต้องนั่งใกล้ด้วยวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแล้วถ้ามันน้ำมูกทำไงน้ำมูกไหล
นั่งใกล้เลยเหล่านี้ก็ชี้กำแพง
โอ้
อันนี้
ย
ซ้อมอ่านยังอ่ะอ่านยังอ่ะ
อ่าแล้วอ้าว
อัดแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เอาเมื่อกี้เล่นมุก
1 2 3สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดี
ั
ค่
ั
บ
บพบกับเมาส์เผาเสียววันนี้
ะ
EP 4 กับ 5 รวมกันเลยเพราะว่า
โหโคตรโหดอะ
จริงเหรอ
มีแข กรับเชิญ2คน แมรี่กลับมาอีกหนึ่งรอบเพราะว่าเทปแรก EP แรกคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะงงว่าทำไม EP แรกไม่มีคือ EP แรกติดเลทมากลงไม่ได้ แมรี่เลยกลับมาอีกรอบนึง
เดี๋ยว
และ EP นี้ก็กำลังจะติดเลทครับท่านผู้ชมครับ
อะไร
แล้ววันนี้เรามีพิธีกรหน้าใหม่มาที่ห่างหายไปตั้งแต่1 2 3ของ
ใช่
EP นั่นละวันนี้
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
จะกลับบ้านเหรอกระเป๋ามาทำอะไรครับ
ปิดพุงปิดพุงปิดพุง
อ๋อปิดพุงอ๋อ
อย่าไปบอกเขาสิ
อ๋อเหรออ๋อนี่ไงขอดูหน่อยดิ
นึกว่าเป็น
เดี๋ยว
ขอดูหน่อยโอ้ย
จิงโจ้
เอ้ยนี่จริงๆแล้วมีอีกคนหนึ่งพิธีกรที่ซ่อนใบหน้าตัวเองมาหลาย EP แล้วนี
ปกติเป็นพิธีกรห่ลังกล้องเหรอ
คือวันนี้ไม่มีใครมาออกแล้วไงเลยต้องออกกันเอง
อ๋อ
เปล่าเปล่า
พี่กิตบอดี้สแลม
เอ้
ต้องบอกว่ากิจแรปมีนี่เขา
ยเดี๋ยว
เออ
มีชื่อวงเขาอยู่
เฮ้ย
เออ
นี่เตรียมตัวปะ
อ๋อ
อ่ะโชว์ดิโชว์ดิเฮ้ย
ฮะ
ไม่ได้เตรียมตัวเหมือนกัน
นี่ไม่ได้เต็มตัวเลย
ใครบอกว่าไม่ได้เตรียมตัวเอง
เฮ้ย
เรีย
ขอท่ากันด้วยขอท่ากันด้วย
ก็เสียเวลาเลยก็เสียเวลาเลยว่ะ
แป๊บนึงโกรธนภัสมาก
กดอะไรฮะ
นภัสเอาคลิปเต้นอะมาให้ดูอะแล้วบอกว่าคิดถึงเรา
ใช่
อันแรกเราก็ดูมันพอได้เว้ย
ไหนคลิปหน้าตาเป็นไง
พอได้
ไม่ใช่แป๊บนึง
เดี๋ยวมีเสิร์ชขึ้นปุ๊บขึ้น
พอ
เนี่ยใช่
มาใช่
ไหนขึ้นสิ
เนี่ยก็คือคลิปที่อยู่เนี่ย
หยุดก่อนดูก่อนดูก่อน
คือป้าบอกเนี่ยคลิป
ดู
ไม่เป็นไรคลิปมันอยู่ตรงหน้าพี่ต๊อบเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาบังหน้าตรงพี่ต๊อบเลย
เออเดี๋ยว
ใช่
นะครับตรงหน้าพี่
โอ้โห
ปากตรงนี้เลย
ต๊อบเลยใช่
โอ้โห
เออ
ท่าสองท่าสามท่าสี่นี่ เริ่มเครียดแล้ว เสียวมาก
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว
ท่าอะไรนะที่แบบอะไรอย่างเงี้ย
อะไร นี่ท่า
แต่ปุ๊บวันนั้นไปกินเลี้ยงกับเพื่อน
มีแล้วเหรอมีคลิปแล้วเหรอ
วันนั้นไปกินเลี้ยงกับเพื่อน สติสตังค์ไม่ค่อยมีแล้วไง สติอยู่ไหนวะ ดึง
ดึงอะไร
เปล่าไม่ใช่ดึงดาวดึงสตินิดนึง
อ๋อ ดึง แล้ว
เดี๋ยว
ไหนขอท่าดึงดึงใหม่ดึงใหม่ดิดึง
ฮะ
โอ้ย
ใหม่ดิ
ดึง
ดึงใหม่ดิดึงใหม่ดิ
นึกไหวนึกไหว
หรือจะเอาดึงดาว
ดึงไง
ถ้าดึงดาวก็อย่างนี้เลยนะหรือว่า
เออ
อะไรเงี้ย
ทำไมไม่เป็นคนสวยคะมันก็แบบอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะ
อ๋อ
ต้องบอกคนดูก่อนนะครับว่าคือวันนี้เราจะ
อย่างนี้ มันจะเอาอย่างนี้ละ
มาเป็นเทปร่ำลาใจเย็นๆตกลงวันนี้มาทำไมที่มาเนี่ยบอ
พอแล้ว จบ
เออ
กว่าจะมาร่ำลาใช่ไหม
คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะงงว่าแม รี
See you see you see you อ๋อลืมไปตากล้องไม่อยู่
่ แนะนำตัวเองก่อนว่าตอนนี้อยู่โต๊ะอะไร
เออพูดอยู่คนเดียว
คือวันนี้ดีดมาก
ดีด
กินกาแฟเยอะ
เหรอ
เลยมีแอมเฟตามีนในร่างกาย
ใช่ก่อนอัดรายการตะกี้
แอมเฟตามีนมันยาบ้าไม่ใช่เหรอ
อ่อน
แก้สิ รอแก้อยู่
เอา อันตกลงอยู่โต๊ะ
ต้องอาชญากรรม
นี
เสียง่สั่นเลย
เพราะดูหน้าตาแล้วน่าจะไปข่มขืนผู้ชาย
เปล่าน่าจะโดนคนแบบไปฉุดแล้วเป็นข่าวอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ว่าอยู่มาหลายปีแล้วไม่โดนสักทีก็เลยออกเลย
ค่ะ ถูก
<laughs> เอาเรื่องใครก่อน
สมาคมพ่อบ้านว่างั้นเถอะเอา
เออมาเข้าบ้าน
เอาเรื่องพี่กิตก่อน
เออพี่ก่อน
เอาเรื่องมานี้ก่อนดีกว่าเออ
เป็นยังไง อ้าวแมรี่ก่อนเหรอ แมรี่
แมรี่เมื่อไหร่ก็ได้ไงคนแบบว่าเห็นแมรี่บ่อยแล้วไงแต่พี่กิตเนี่ยเรื่องสนุกสนานมากเลยแบบว่านี่จะมาให้ฟัง
อืม
เรื่องสีภรรยาของเขาเนี่ยเป็นสีภรรยาที่พี่มดเนี่ยสวยมาก
อ่ะ อ่ามา
พี่มดนี่ใครเดี๋ยวขึ้น insert ฟึบขึ้นมา
สีอะไรภรรยาสีอะไร
สีอะไรอะสีอะไรดี
สีอะไรดี
สีอะไรดีอะ
อะไรวะเนี่ยเล่นมุกไม่ถูกเลยเนี่ย
สี
ไปนู่นแล้วครับพี่
อ้าวสรุปภรรยาก็เป็นยังไงพี่มด
กลับมา
น่ารักน่ารัก
น่ารัก girl gen girl gen
ก็แค่แบบว่า นางชอบบ่นเรื่องตู้เสื้อผ้านางไม่พอ
อ๋อ
เราก็เลยบอกเฮ้ยพี่กิตเป็นเรื่องปกติเพราะแมรี่ก็เป็นเหมือนกันประโยคเดียวกันเลยเฮ้ยวันนี้ใส่เสื้อผ้าอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ แต่ทำไมต้อง มาบ่นเรื่องเมียให้แมรี่ฟัง
ก็แบบแมรี่มันเป็น
ไม่ได้หมุนไปนี่คือคุยกันในห้องมันไม่เข้ามาพอดีไง
กำลังจะบอกเลยว่า อะไรอย่างเงี้ยเริ่มตะขัดก็
<laughs>
เอ๊ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยให้ได้ข่าวว่าขึ้นปกไปทินด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อไปที่บริษัทเขา
เออพี่มด
ถ่าย
ของบริษัทเขา
จริงว่าจริงว่า
ปฏิทินแนวปลุกใจเสือป่า
เออ
ใช
ไม่ใช่่แนวแบบน่ารักฟรุ้งฟริ้ง
แจกพร้อมกับยาฆ่าหญ้า
เออ
ลูกค้าสั่งซื้ออะไรเงี้ย
โอ้ย ไม่ไรสาระไอ้พวกนี้
ตู้ไม่พอ
ตู้มีปัญหาไงตู้อ่ะ
เสื้อผ้าไม่งอกเองไง
งอกออกมาเลยเหรอ
มันงอกใหม่ตู้
เออ
ตอนแรกที่ซื้อตู้มาเก็บไว้เยอะแค่ไหน
ไม่มีก็แบบย้ายมาจากคอนโดไงซื้อบ้านแล้วก็ซื้อตู้เสื้อผ้าใช่ปะก็มาปุ๊บก็ปกติก็แบ่งกันคนละ
อ่า
น่ะ
สองฝั่ง
อย่าง
มันมีสี่ตู้
ในตู้เสื้อผ้าพี่กิตเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่เสื้อผ้าพี่กิตเองมีประมาณเท่าไหร่
มีไม่เยอะมีสมมติว่ามันมีสี่ตู้พี่มีตู้เดียวพี่ใส่ตู้เดียว
ประมาณเท่าไหร่เท่านี้เท่านี้ อืม
เออที่เหลือของเขาสาม
โอ้โห
แต่ตอนเนี้ยแม่งงอกอะไรไม่รู้ของพี่เหลือประมาณ
อ่า
0.5 เราเขาเป็น 3.5 ไง
เพราะว่าไปต่างประเทศไปเกาหลีมาหรือเปล่าแบบว่าเสื้อผ้าอาจจะเยอะตอนไปเกาหลี
โอ้โห แน่นมาก ไม่รู้ก็เคยคุยกันหลายครั้งแล้วบอกเฮ้ยเอาไปบริจาคบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาว่าไง เออ
นี่ขนกลับนี่ขนกลับบ้านไปแล้วบ้างนะ
ไม่ ไปเดินอีเกีย
เออเออ
เออ
ไปซื้อตู้จะไปซื้อตู้แทนจะซื้อให้เราจะได้แยกไปแยกโซนเดี่ยวไปอะไร
เออ เออเออเออ
นี่ตู้นี้ดังตู้ดิเลกตึ๊ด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 
เงี้ย
อะไรเดี๋ยว
แต่ไม่เป็นไรเราทำไม่เก่ง
แต่ละอย่างมาทีที่ผมตามไม่ทัน
กู เล่าไม่ออกเลย <laughs> พูดถึงไหนแล้วเนี่ย
เอาเลย
เออก็ประมาณนั้นแหละ
อ่ะ
แล้วได้ซื้อไหมสรุป
ไม่ซื้อก็คุยกันว่าก็บอกเขาหลายครั้งแล้วนะว่าเฮ้ยเอาไปบริจาคหรือว่าเอากลับ
อืม
เออ
บ้านมันก็ได้อะไร
เออ
เลยมาปรึกษาแมรี่
ก็มา
ใช้ชีวิตคู่เหมือนกันไง
เมาให้ฟัง
อ๋อ
ใช้ชีวิตคู่เหมือนกัน
เอาแมรี่ไม่ได้โสดเหรอคนทางบ้านนึกว่าโสดแล้วเนี่ย
ก็ โสดเฉพาะคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คืนแล้วแต่คืนแล้วแต่
แล้วคุณเป็นไหมคุณเป็นไหมเป็นแบบอย่างงี้ไหมเสื้อผ้าเต็มตู้อย่างงี้ไหมแฟนบ่นไหม
แมรี่เนี่ยนะ มี
ไปฝากบ้านกิ๊ก
คือ
อ่ะ
ถูก
นี่ไม่มีใครหัวเราะได้ดีกว่าอดีตพิธีกรแล้ว
นี่ก็หัวเราะซะ เออ
เออ
อุ้ยแรง
อ๋อ
ช่วงนี้
เออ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 นั่นแหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เออ
ไม่รู้ไปไหนไปเรียนต่อเห็นบอกจะไปเรียนต่อไปเรียนต่อ
ใช่ไปเรียนต่อ
สงสัยจะไปเรียนวิชารัก
อยู่ขอพักงานนิดนึง
อ่า
อ๋อ
คือนี่คือเมื่อก่อนก็จะเป็นตู้ ใหญ่ๆมันก็จะมีอยู่3บล็อก3 บล็อกใช่ป่ะ
อ่า
ไม่พอก็เลยมันจะมีอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอนก็เลยแก้ปัญหาก็คือห้องเนี้ยไม่ต้องนอนเลยก็ซื้อราวยาวๆอ่ะ
เก็บเสื้อผ้าอย่างเดียวเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ประมาณมีอยู่ประมาณ3ราวกับ2ตู้
ใช่แล้วตอนนี้ก็นอนอยู่หน้าบ้าน
ไม่ฉันก็บ้านฉันรวยฉันก็มีอีกห้องหนึ่งสิ
นี่
อ้าว
ห้องน้ำ
ฉันรวยมากเลยนะนอนปูพื้นนี่แหละ
อ่า ไอ้เนี่ยถามคำถามของชีวิตคู่หน่อยเห็นปกติเรื่องผู้ชายก็จะบอกผู้หญิงเนี่ยหนึ่งเสื้อผ้า
อืม
รองเท้าแล้วมี
เออ
โอ้โหรองเท้านี่พอกัน
อะไรอีกนะเครื่องสำอาง
เออ
มีอะไรที่มันมากกว่านี้ไหมที่มันไม่เหมือนมนุษย์มนาเหมือนผู้หญิงผู้ชายทั่วไปไหม
ตอนนี้ดีกว่าก็คือก่อนแต่งกับหลังแต่งดีกว่ามันไม่เหมือน
เออเป็นยังไงเป็นยังไง
อ่ะ
เดิม
เออ
นี่เตรียม
ไม่เหมือนเดิม
เออนี่ไง
นี่
before
นี่ไง
เหมือนเตรียมบทมาจากบ้าน
ไม่เพราะว่าพี่กิตน่ะเขาไม่ได้
อัดอั้น
อยู่กับภรรยาเขาก่อนแต่งงานไงเออ
เอาอยู่กับใครอ่ะ
เอออยู่
เอาเหรอ
แต่อย่าให้คนอื่นรู้อย่าให้คนอื่นรู้เดี๋ยวกูตัดออกได้
มันสร้างภาพมันสร้างภาพ
ก็ต้องลองอยู่ด้วยกันก่อนจะได้รู้ว่าเข้ากันได้หรือเปล่า
เออผมว่ามันอยู่ด้วยกันก่อนมันโอเคกว่า
ใช่จะได้รู้ว่าเข้ากันได้หรือเปล่าเพราะว่า